อัปเดตล่าสุดกรมบัญชีกลางสรุปชี้แจงประเด็นจ่ายเงินผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ หกร้อย บาทฟังด่วนค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นำสาระดีๆมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังเหมือนเช่นเคยค่ะ หลังจากที่ทำคลิปนะคะ แชร์ให้ทุกคนได้ฟังไปแล้วว่าสำหรับผู้สูงอายุมีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปนะคะ มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับเงินจำนวน หกร้อย บาทในเดือนกันยายนนะคะ วันนี้มายืนยันกันอีกครั้ง ก็เป็นข้อมูลยืนยันจากกรมบัญชีกลางนะคะ วันนี้นำรูปมาให้ทุกคนได้ดูนะคะ เดี๋ยวดูภาพตรงนี้ดูไปพร้อมๆกันนะคะ เป็นข้อมูลจริงแน่นอนค่ะสรุปประเด็นชี้แจงกรมบัญชีกลางจ่ายเงินผู้สูงอายุที่ได้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ เมื่อวันที่ สิบ กรกฎาคมนะคะ กรมกิจการผู้สูงอายุแจ้งแนวทางการจ่ายเงินสงเคราะห์ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดังนี้นะคะ นั่นก็คือกำหนดให้จ่ายเงินสงเคราะห์ในอัตรา หนึ่งร้อย บาทต่อเดือนเป็นระยะเวลา หก เดือน นับตั้งแต่เดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนถึงเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เดือนละ หนึ่งร้อย บาท หก เดือนก็เป็นเงินรวม หกร้อย บาท ซึ่งคาดว่าจะโอนให้ภายในเดือนกันยายนนี้นะคะ ซึ่งเงินนี้นะคะ ใครที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรอบเก่ารอบก่อนหน้านี้นะคะ รายเดิมที่มีบัตรเก่าเนี่ยน่าจะเคยได้รับเงินมาแล้วนะคะ รายละ ห้าสิบ บาท รายละ หนึ่งร้อย บาท แต่รอบนี้ให้ หนึ่งร้อย บาทเท่ากันทุกคน รอบที่ผ่านมาเนี่ยก็จะกดได้โดยการใช้บัตรคนจนไปกดที่ตู้ เอ ที เอ็ม นะคะ แต่รอบใหม่นี้นะคะ เราใช้บัตรประชาชนในการรับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ดังนั้นนะคะ หน่วยงานภาครัฐจะโอนเงินให้กับผู้มีสิทธิ์ผ่านบัญชีพร้อมเพย์นะคะ การรับเงินจะต้องรับเงินผ่านบัญชีธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก ใครยังไม่มีบ้างนะ คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะคะ ผู้สูงอายุท่านไหนที่สามารถเดินทางนะคะ ไปเปิดบัญชีไปผูกพร้อมเพย์ที่ธนาคารได้นะคะ ก็แนะนำให้ไปทำนะคะ ส่วนใครที่มีบัญชีอยู่แล้วแต่ยังไม่มีพร้อมเพย์ก็สามารถผูกพร้อมเพย์ได้เลย หรือว่าไม่แน่ใจว่ามีพร้อมเพย์หรือยังนะคะ วิธีการเช็คก็คือให้ลูกๆหลานๆก็ได้นะคะ หรือคนรู้จักนะคะ โอนเงินผ่านแอปพลิเคชันธนาคาร เลือกเมนูพร้อมเพย์นะคะ และกดหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักของผู้สูงอายุ หลังจากนั้นนะคะ ก็กดตกลงค่ะ หากขึ้นชื่อผู้สูงอายุเป็นเจ้าของบัญชีนั้นนะคะ ก็แสดงว่ามีพร้อมเพย์เป็นหมายเลขบัตรประชาชนอยู่แล้วนะคะ และอีกหนึ่งคำถามนะคะ ซึ่งหลายๆคนกังวลเลยว่าหากเป็นผู้พิการผู้ป่วยติดเตียง หรือผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปไม่สะดวกและไม่สามารถผูกพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประชาชนได้จะทำอย่างไรนะคะ เขาได้ชี้แจงไว้ว่าให้ดำเนินการ สอง แนวทางด้วยกันนะคะ นั่นก็คือ หนึ่ง นะคะ ให้จัดทำหนังสือให้ความยินยอมโอนเงินสวัสดิการแห่งรัฐเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่นนะคะ โดยเอกสารที่ต้องใช้นะคะ ก็คือสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ได้รับสิทธิ์ สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ถือบัญชีร่วม เอกสารแสดงความสัมพันธ์ของผู้ได้รับสิทธิโครงการ และผู้ถือบัญชีร่วมอย่างเช่น ถ้าเป็นลูกนะคะก็ต้องมีสำเนาสูติบัตรนะคะหรือสำเนาทะเบียนบ้านเป็นต้นนะคะ แสดงตัวว่าอยู่ในบ้านเดียวกันนะคะ ต่อไปนะคะก็เป็นสำเนาหน้าสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารประเภทออมทรัพย์ สะสมทรัพย์เผื่อเรียกกระแสรายวันได้หมดเลยนะคะ ยกเว้นประเภทเงินฝากประจำออมทรัพย์พิเศษ หรือบัญชีที่มีเงื่อนไขนะคะ และก็ห้านะคะใบรับรองแพทย์ถ้ามีนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะก็สามารถไปยื่นได้ที่สำนักงานคลังจังหวัดได้เลยนะคะ หรืออีกอย่างหนึ่งนะคะก็ให้จัดทำหนังสือให้ความยินยอม โอนเงินสวัสดิการเข้าบัญชีบุคคลอื่นนะคะ ถ้าจะโอนเงินเข้าบัญชีบุคคลอื่นนะคะ ก็จะต้องใช้เอกสารดังนี้นะคะ ก็คือก็คือสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ได้รับสิทธิ์สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของผู้รับโอนเงินสวัสดิการแทนนะคะ เอกสารแสดงความสัมพันธ์ของผู้รับสิทธิ์โครงการ และผู้รับโอนเงินสวัสดิการแทน อย่างเช่นสำเนาสูติบัตรสำเนาทะเบียนบ้านเป็นต้นนะคะ และก็สำเนาหน้าสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารของผู้รับโอนเงินแทนนะคะ และก็สุดท้ายนะคะนั่นก็คือใบรับรองแพทย์ถ้ามีนะคะ ก็ไปยื่นที่สำนักงานคลังจังหวัดเช่นเดียวกันนะคะ และถ้าหากผู้ได้รับสิทธิ์นะคะ ไม่ดำเนินการผูกพร้อมเพย์หรือผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ไม่นำหนังสือให้ความยินยอมมามายื่นที่สำนักงานคลังจังหวัดนะคะ ท่านจะไม่ได้รับสิทธิ์เงินช่วยเหลือใดๆที่เป็นเงินสดเลยนะคะ ดังนั้นนะคะ ใครฟังคลิปนี้นะคะ ฝากกดแชร์เป็นประโยชน์มากๆ มาดูแลสิทธิ์ให้กับผู้สูงอายุของเรากันนะคะ อาจซึ่งอาจเป็นพ่อแม่นะคะ เป็นปู่ย่าตายายหรือญาติพี่น้องของเราที่เขาป่วยติดเตียงพิการนะคะ ไม่สามารถไปเปิดบัญชีหรือมีพร้อมเพย์ได้ ก็ให้ทำตามนี้เลยนะคะทำเตรียมพร้อมกันไว้เลยนะคะ นอกจากเงินช่วยเหลือพิเศษในเดือนกันยายน หกร้อย บาทนี้แล้วนะคะ ก็อาจจะมีสิทธิประโยชน์อื่นๆนะคะ ที่ช่วยเหลือเป็นเงินสดนะคะ ก็เตรียมพร้อมกันไว้เลยนะคะ มีมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันไว้ได้นะคะ และที่สำคัญค่ะ มาดูเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ รับรองว่าจะไม่พลาดสิทธิประโยชน์ดีๆจากทางภาครัฐแน่นอน เกตนำมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังเป็นประจำทุกวัน แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ